สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับวันนี้ขอพระเจ้าครับ อยากจะนำพระคำของพระเจ้ามาแบ่งปันและหนุนใจพี่น้องนะครับ อยู่ในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4ถึง7ครับกล่าวไว้ว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอบพระเจ้าครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับที่จะมีโอกาสได้มาหนุนใจพี่น้อง ผ่านทาง พระคำของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมฟิลิปปีนะครับเป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลครับได้เขียนให้กับผู้เชื่อทั้งหลายนะครับ ในขณะที่ท่านอาจารย์เปาโลถูกคุมขังอยู่ในกรุงโรมนะครับ จดหมายดังกล่าวก็ได้เน้นย้ำเรื่องความ ชื่นชมดีเป็น16ครั้งนะครับในพระธรรมฟิลิปปีทั้ง4บทเลย ข้อความในพระธรรมฟิลิปปีเดี๋ยวก็จะเป็นการหนุนใจทั้งตัวอาจารย์เปาโลแล้วก็ผู้เชื่อในเมืองฟิลิปปีเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อความเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถหนุนใจ คนทุกคนได้ทุกวัยครับทุกเพศแล้วก็ทุกยุคทุกสมัย ให้เรามีความชื่นชมดีเสมอไม่ว่า เราจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจให้เรามีความชื่นชมยินดีนะครับ ความชื่นชมยินดีหมายถึงอะไรครับความชื่นชมยินดีหมายถึงความร่าเริงครับความเบิกบานใจการมีสันติสุขความพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองกำลังเป็นอยู่ ความกระตือรือร้น และความเต็มใจนะครับซึ่งเป็นคุณลักษณะที่สำคัญประการหนึ่งในชีวิตของผู้เชื่อที่วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับและเป็นผลของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อที่22นะครับ ดร.เคนไครส์นะครับ ท่านได้เขียนบทความ เรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ แบ่งออกมาเป็นข้อสรุปครับ เกี่ยวกับคนที่มีความชื่นชมดีในชีวิตเนี่ยจะมีคุณลักษณะโดดเด่นอยู่7ประการด้วยกัน อย่างที่1ครับ ท่านบอกว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อย่างที่2คือได้สัมผัสกับความชื่นชมดีแล้วในอดีตและปัจจุบันครับ อย่างที่3ครับมีความเชื่อศรัทธาที่ลึกซึ้ง อย่างที่4มีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและมิตรสหาย อย่างที่5คือเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน อย่างที่6คือมีใจที่ขอบพระคุณ อย่างที่7คือเป็นคนมีน้ำใจพร้อมให้ความช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นนะครับ นี่ก็เป็น7ประการนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงของเรานะครับ นี่ก็คือคุณลักษณะนะครับของผู้ที่มีความชื่นชมดี แต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราต้องคิดเสมอว่าความชื่นชมดีที่เราจะได้รับตามพระคัมภีร์เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก ซึ่งหมายถึงมันไม่ได้เกิดขึ้นตามสถานการณ์นะครับ หรือว่าเกิดขึ้นตาม สิ่งที่เราได้รับ เช่นบางคนมีความสุข เพราะว่าได้รับเงินก้อนหนึ่ง บางคนมีความสุขเพราะว่าได้รับสิ่งที่ตนเองชอบมากๆนะครับ แต่ความชื่นชมดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายในเนาะเป็นความชื่นชมดีที่เกิดจากความรู้สึกแน่ใจและมั่นใจว่าพระเยซูรักฉัน นะครับ และมั่นใจว่า พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับฉันแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นะครับ เพราะฉะนั้นความชื่นชมดีที่เกิดขึ้นจากภายใน นะครับ ปัจจัยภายในนะครับ จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นพระพรที่พระเจ้าได้ซ่อนไว้อยู่ในความทุกข์ยากลำบากที่เราเผชิญอยู่ และยังเป็นพลังทำให้เราสามารถยืนหยัดครับ หาวิธีในการประกาศข่าวประเสริฐได้ด้วยนะครับ เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลเจอใช่ไหมครับ แม้ท่านจะอยู่ในคุกหรือถูกคุมขังก็ตาม ไม่สามารถที่จะทำให้ภารกิจที่อาจารย์เปาโลได้หนุนจิตชูใจผู้อื่นเนี่ย ล้มเหลวได้ครับ แต่อาจารย์เปาโลยิ่งรับใช้พระเจ้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ หนุนใจพี่น้องทุกๆคนครับ ถ้าเราอยากมีความชื่นชมดี นะครับ ขอให้เรามาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ และพระองค์จะทรงประทานความชื่นชมดีให้กับเรา และจงมั่นใจในพระเยซู มั่นใจในความรักของพระองค์ มั่นใจว่าแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม พระเจ้าจะคอยดูแลเราเสมอ เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุด โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความชื่นชมดีในทุกเวลาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า เพราะทุกวันนี้เราเผชิญกับสถานการณ์หลายๆอย่าง แต่เราเชื่อได้ว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือเราและนำพระพรของพระเจ้ามากมายสู่ชีวิตของเรา แม้ปัญหาที่เราเจออยู่ความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถผ่านมันไปได้ แต่เมื่อเรามองที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็น กำลังและพระองค์ทรงสถิตอยู่กับผู้ที่ทูลขอและผู้ที่ร้องทูลขอพระองค์ พระองค์เจ้าข้าโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทุกๆคน ให้มีความชื่นชมดีและมีกำลังที่มาจากพระองค์ และให้เราที่จะเต็มไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้า จึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าประพรครับ ขอบคุณครับ